โอเค ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ The frost HP นะครับ เนาะ ช่วงนี้คุณอาจบางคนอาจสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมถึงไม่ลงไนท์คอหรืออะไรเลย ผมจะขอบอกณตรงนี้ว่า ผมจะขอหยุดทำคลิปไปช่วงหนึ่งนะครับ คือผมพยายามเก็บเงินซื้อคอมอย่างหนักนะ ถ้าผมได้คอมพิวเตอร์ชุดมา เรียบร้อยแล้วก็ผมจะแคชเกมเหมือนเดิมนะครับทำให้คอมเหมือนเดิม แต่จะทำในคอมเอานะไม่ทำในโทรศัพท์แล้ว ประมาณนี้แหละครับ ถ้า คุณอยากเห็นผมแคชเกมในคอมหรืออะไร ก็ฝากคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ แล้วถ้าคุณอยาก ให้ผมไนท์คลอเพลงอะไร ก็ ฝาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ แล้วผมจะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ เนาะ ช่วงนี้ผมก็จะหยุดแคชไปช่วงหนึ่งนะครับ แต่ผมจะกลับมาแน่นอน เร็วๆนี้แหละครับ ไม่ต้องกลัว งั้น ผมขอฝากช่องผมไว้ด้วยล่ะ The frost HP Gamer หรือ The frost HP นะครับ ก็จำชื่อของคนคนนี้ไว้ และผมจะพยายามให้เป็นคนดังในอนาคตให้ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่พยายามกดติดตามผมมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจากใจจริงเลย ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมในคลิปเสียงนี้นะครับ ถ้า อยากเห็นผมจริงๆก็กดติดตามไว้ครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ ขอบคุณครับ